สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับหลายๆ คำถามค่ะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาค่ะ ท่านเกิดวันที่ 30 กันยายน 2507 30 กันยายน 2507 ขึ้นทะเบียนได้แล้วหรือยัง ค่ะ ก็วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะ ค่ะ ท่านที่เกิดวันที่ 30 กันยายน 2507 ท่านสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะ ค่ะ ช่วงนี้ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขตนะคะ เปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามกันเข้ามา 30 กันยายน 2507 ค่ะ ท่านก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้ว ไปที่ไหน ไปที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ช่วงนี้ไปได้เลย เปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยืนยันสิทธิ์ก็คือการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหวนะคะ บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ปัจจุบัน บัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน การทำธุรกรรมกันโดยตลอดนะคะ บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะ ค่ะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ หลัง 60 ปี ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าบัญชีโดนปิด ผู้ลงทะเบียนไม่ทราบนะคะว่าบัญชีตัวเองโดนปิดค่ะ ก็ดูไว้ด้วยนะคะ สำหรับเลขที่บัญชีหน้าสมุดบัญชีค่ะ ซึ่งเป็นของผู้มีสิทธิ์เป็นของท่านเอง ต้องดูด้วยว่าต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเอง ทำอย่างไร ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะติดต่อส่วนราชการที่ท่านจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไประบุชัดเจนว่ามอบให้ใครที่สะดวกที่อยู่ทางบ้าน ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้นะคะ เอกสารหลักฐานกรณีที่ไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้นะ จะให้ท่านรวบรวมส่งไปรษณีย์พร้อมหนังสือมอบอำนาจ ลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ในส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะ ก็มอบให้ใครก็ได้ที่สะดวกที่ทางบ้านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่าน เอกสารที่ท่านจะต้องแนบไปพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชี ซึ่งเป็นของท่านเอง เป็นของผู้มีสิทธิ์ รับรองสำเนาทุกฉบับให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นาน อย่าลืมสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา 30 กันยายน 2507 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ค่ะ ถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 30 กันยายน 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ